สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ออกมาที่ทุ่งนานะคะ ก็นานๆทีก็จะได้ออกมาเที่ยวทุ่งบ้างนะคะ ทุกคน ก็จะขอเก็บคลิปไว้เป็น บรรยากาศการออกมาเที่ยวทุ่งนาของพี่โคกนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ท่าน คุณท่านเขาก็กำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่โคก ฟัน กิ่งไม้ ไปเป็นฟืนให้กับ เสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่เองนะคะ ทุกคน แล้วก็ขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ไม่เหมือนน้องแพรวนะน้องแพรวนั่งอู้งานอยู่ พี่โคก็ขยันเหมือนเดิมค่ะ ดูนะคะ อันนี้ที่กำลังฟันอยู่เขาเรียกว่าต้นมะข้อนะคะ ต้นมะข้อ ไม่รู้ว่าผลไม้ชนิดนี้ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร แต่หนูเอิ้นว่ามะข้อ ผลมันจะเป็น ลูกกลมๆนะคะ เป็นพวงเหมือนลำไย แต่ว่าเปลือกไม่ได้เหมือนลำไยนะคะ เปลือกหนา รสชาติเปรี้ยวนะคะ มีเม็ดอยู่ตรงกลาง เม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อประมาณแบบ เนื้อประมาณเนี่ยเหมือนเนื้อบางๆ บางกว่าเนื้อลำไยนะคะ มีเป็นสีส้มๆ รสชาติเปรี้ยวมาก นิยมนำมากินกับ แจ่วนะคะ น้ำพริก น้ำพริกปกติน้ำพริกปลาร้านี่เนาะ ไม่ใช่น้ำพริกกะปิ นิยมมากินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ เอาแล้วกันน้ำลายไหล แต่ว่าไม่ให้เป็นหมากเด้ ต้นนี่น่ะ ต้นนี้แบบต้นบักใหญ่เบิ่งมองน้องแพรนางเห็นปะใหญ่ปะ ต้นบักใหญ่ ปิ้ว พี่โฮกสู้สู้ นี่ เอามากินเมี่ยงอร่อยมากเลยค่ะ เอามากินส้ม เอิ้นว่าเอามากินเมี่ยง เอามากินส้มอร่อยมาก ทุกคน ว่ามากแล้วกันน้ำลายไหล ถ้าพี่คนไหนที่เคยกินอาจจะรู้ว่ามะขอเนี่ยเป็นผลไม้ป่าที่หากินยากแล้วนะทุกวันนี้ เพราะว่าต้นไม่ค่อยมี ต้นที่มีก็เสียปักทิ้งไปแล้วนี่ น้องแพรก็ เอารถแมคโครจุกออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะปรับหน้าดิน ปรับพื้นนานะคะ อากาศก็ หนาวหนาวร้อนร้อนยังไงก็ไม่รู้ค่ะทุกคน โอ้ดูความขยันของเขานะคะ ช่างขยันขันแข็งซะเหลือเกิน เนี่ยการใช้มีดอย่างชำนาญนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมาบัก ที่เราจะต้องมาฟัน เขาเอื้อนฟันมาวะ ฟันฟืน ผ่าฟืน ผ่าต้นไม้ ไม่ใช่ไหม ไม่เว้า ไม่เว้า <laughs> ไม่พูดเป็นภาษากลางแล้วนะคะต่อไปนี้จะว่าอีสานแล้ว รู้สึกไม่คล่องปากซะเหลือเกิน ไม่เว้าที <laughs> ลมแบบนี้เป็นแต่มาวิ่งว่าวเถอะเนาะ เป็นแต่เอาว่าวมาแล้วเนาะไอ้โคเนาะ ไอ้โคไปเอ็ดว่าวไว้แน่ น้องแพรจะมาเล่นว่าว ดูนะคะพี่โคก็ทำงานไปน้องแพรก็นั่งบนไป โอ้ดูความขยันของเขา เขา ทำคนเดียวเลยนะทุกคนไม้ต้นหนึ่งเขาตัดลงมาคนเดียวเลยเห็นไหม สุดยอด
ช่วยยังแค่
สุดยอดมาก
จะไปช่วยเหรอ
ไม่
ไม่
<laughs> ช่วย ถ่ายคลิปแล้วก็พูดเป็นกำลังใจให้ น้องแพรก็ช่วยแล้วน้องแพรตัดกิ่งบักใหญ่ ได้กิ่งนึง อันนี้ก็จะเอาไปทำเป็นฟืนนะคะที่พี่โคกตัดไว้ ที่จริงอะมันจะมีแบบเยอะกว่านี้หลายต้นกว่านี้แต่ว่าเอาไปลงสระหมดแล้วค่ะ ให้รถแมคโครเขาจกไปทิ้งไว้ในสระให้มันเปื่อยในสระไปหมดแล้วค่ะแล้วก็จะหารถมาถมมา ถมลงดินไปเลย
ก็ได้
พี่โคก็ทำงานไปนะคะ เหนื่อยไหมคะ
น้องแพรเขาทำงานต่อ
น้องแพรก็ ถ่ายคลิปไป น้องแพรเป็นแอดมินไง น้องแพรเป็นแอดมินช่องสรายุทธพุทธศิลป์ รู้จักแอดมินบอ พี่โครู้จักแอดมินบอ ทำไมไม่รู้จัก อุ้ยลมดีมากเลยทุกคน ถ้าเอาว่าวมาเล่นจะสนุกมากเลย สายลมต้องของสายสนุกว่าว เอาเท่านี้นะมันสิตีลิขสิทธิ์หรอ นี่พี่โค้งฟันอันใหญ่ๆสิ
เอาเล็ก อันใหญ่มันขาดหมดแล้ว
หรอ ดูนะคะ ความขยันหมั่นเพียร อันนี้คือช่วงเวลาของการหยุดปีใหม่ของเรานะคะ
ยังไม่ได้หยุดเลย
ยังไม่ได้หยุด ยังไม่ได้หยุดเลย แล้วก็จะออกมา นานะคะ โอ้ยปีหนึ่งออกมานาแค่กี่วันนะพี่โคก เราออกมานากี่วันแล้ว3 วัน ถูกไหม ไม่ใช่ปีหนึ่งนะ ตั้งแต่ กี่ปีแล้วบุ เพิ่งได้ออกมานานี่แหละ พี่อะนะคะ ดูค่ะทุกคน เขาขยันมากเลยนะ แตกต่างจากน้องแพรวมาก โอ้พี่โค้กน้องแพรเป็นกำลังใจให้นะคะ สร้างบ้านนะคะว่าถึงตรงไหนแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นของห้องโถงนะคะ ส่วนห้อง ครัวเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะชื่อว่าโคล่านะคะ เป็นน้องชายเอง ตรงนี้ช่างเขายังใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ โอ้มีห้องเก็บของตรงนั้นด้วยอ่ะ ตรงนี้เป็นห้องใต้บันได เป็นห้องน้ำอีกอันนึงไหม มันเป็นห้องใต้บันไดอะทุกคน มืด เป็นห้องเก็บของได้ จริง เขาลาห้องใดเขาลาอยู่ห้องใดเขาลาอยู่ห้องนี้มาลูก อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ อันนี้ห้องนอน โอ้พี่เขาฉาบเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ฉาบเสร็จแล้ว เย็น ตรงนี้ก็จะมีตะปูฟาดอีกทีหนึ่งนะ ปลั๊กไฟ น่าจะเป็นปลั๊กไฟ อ่ะขึ้นแล้วทั้งขึ้นแล้วทั้ง ขึ้นแล้วทั้ง ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่เนาะ ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ ตืดตืดตืดเขาไหลเหยียบตีนไหมล่ะ มาหรือว่า นี่ก็พามาดูบ้านนะคะ พี่เขาก็กำลังทำเข้ามุมประตูหน้าต่าง ไปดูห้องนอนใหญ่เรา นี่โอ้โหกว้างนะทุกคน อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ที่จริงมันจะเป็นสองห้องแต่ว่ายกเลิก กำแพงให้มันเป็นห้องเดียวไปเลย นี่ก็เป็นห้องนอนใหญ่ มีเยอะแยะนะคะ หามาปะฝรั่งหามาปะ ก็จะมีแบบหน้าต่างกระจกอยู่ข้างหลังสี่บาน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำกว้างขวางมาก มันสิตกเด้อลูก มาเบิ่งของพี่ไปทีนี้มาเบิ่งของพี่ ก็ทำการฉาบ ภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็ห้องน้ำอีกอันนึง ห้องน้ำนะคะ เฮ้ยหนาว อยู่สูงยิ่งหนาว พูดอายอยู่เห็นเนาะ อายข้างหน้าเพิ่น นี่ อันนี้วันนั้นเราพามาดูแล้ว ก็เติมมุมหน้าต่างอะไรเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ก็พี่เขากำลังจะทำตรง โค้งเขาหลายโดดลงไปเด้อตกเด้อ นั่นนะคะพี่เขาก็กำลังทำห้องรับแขกของเรานะคะ ก่ออิฐก่อผนังห้องรับแขกนะ ทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะระเบียงใช่ตรงนี้เป็นระเบียง ลงไหม ลงปะ ลงไป ลงไปดูปะ ระเบียงนะคะ จะพามาดูห้องโถงแบบใหญ่มากทางนี้ลูกทางนี้มาไหมทางนี้ มาแล้วเว้ย นี่อันนี้ก็จะเป็น บันได ตรงนี้จะเป็นกระจกนะทุกคน เป็นบานกระจก มาลูกมา ลงไปชั้นล่างกันนะคะ จะไปดูนอกตัวบ้านกันค่ะ ห้องน้ำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องน้ำสี่ ห้องครัวหนึ่ง รับแขกหนึ่ง ห้องนอนห้า อันนี้ห้องโถงและห้องรับแขก นี่นะคะ เห็นไหม พี่เขาก็ทำการทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะทุกคน ไปดูข้างนอก ตรงนี้ก็ฉาบแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็กำลังก่ออิฐนะคะ ดู ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องแพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะ ว่าน้องแพรจะมีคลิปอะไรลงให้ติดตามรับชมในช่วงเวลาต่อไปนะคะ คลิปช่องเราอาจจะไม่เป็นแบบ ไม่มีอะไรนะไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบยังไงวะพี่โคกไม่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองไม่ใช่วะเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าช่างมันเถอะค่ะ ช่างมัน ถือว่าน้องแพรไม่ได้พูดนะคะ เมื่อกี้นี้
น้องแพรก็ไปโดดน้ำสายโดด
บ้าสระลึกมากโดดลงไปกิ่งไม้เสียบพุงทำไงอ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแพรก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแมวกดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ